มีการเปิดประเด็นเรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตย ระบบรัฐสภา ซึ่งมีการปกครองแบบ สภาคู่ นั่นก็คือมีสมาชิกวุฒิสภาและก็สภาผู้แทนราษฎร แต่จากการเลือกตั้งสวครั้งนี้ มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการบล็อกโหวต เรื่องการฮั้วการเลือกตั้ง เรื่องการทำผิดกฎหมายเรื่องความไม่โปร่งใสในการได้มาซึ่งสว จึงทำให้มีการพูดถึง การยกเลิกสว และให้ไปมีสภาผู้แทนราษฎรเพียงสภาเดียว หรือที่เรียกกันว่าระบบสภาเดี่ยว แต่ว่าการมีสมาชิกวุฒิสภา คู่กับสภาผู้แทนราษฎรมีมาตั้งแต่ ยุคหลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งรูปแบบของการได้มาของสวแต่ละยุคแต่ละแต่ละสมัย ก็มีความแตกต่างกัน ในหลายรูปแบบ เช่น หนึ่งเนี่ยได้มาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหารหรือคณะปฏิวัติ สอง มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรง นั่นก็คือเป็นสวของจังหวัด ตามสัดส่วนของประชากร สามมาจากการเลือกตั้ง ของประชาชนโดยตรงจังหวัดละหนึ่งคน เจ็ดสิบหกจังหวัดเจ็ดสิบหกคน มาจากการสรรหา อีกเจ็ดสิบสี่คน รวมเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบคน มาจากการแต่งตั้งของคสช สองร้อยคน แล้วก็มาจากการ สรรหาอีกสี่ร้อยคน เพื่อส่งให้คสช.เลือก เหลือห้าสิบคน รวมเป็น สองร้อยห้าสิบคนก็คือสวชุดปัจจุบัน แล้วก็ล่าสุด มาจากการ เลือกกันเอง ในกลุ่มสาขาอาชีพและก็มาเลือกไขว้กัน ระหว่างกลุ่มสาขาอาชีพ ให้ได้อาชีพละสิบคน ยี่สิบอาชีพ ก็คือสองร้อยคนครับ ผมคิดว่า กระบวนการได้มาซึ่งสวที่ผ่านมาทั้งหมด ซึ่งอาจจะยังไม่ตอบโจทย์การมีสว อย่างจริงจัง ถ้าหากว่ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ใหม่ขึ้นมา ผมอยากจะเสนอนะครับว่าควรจะมีสวอีกครั้งหนึ่ง ให้เลือกโดย เป็นตัวแทนของกลุ่มสาขาอาชีพ แยกสาขาอาชีพออก ให้ย่อยออกเป็นอีกเป็นสี่สิบสาขาอาชีพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคนพิการควรจะมีเฉพาะ เพราะการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาตัวแทนคนพิการไม่มีเลยครับ ก็อยากให้แต่ละสาขาอาชีพเลือกตัวแทนของสาขาอาชีพขึ้นมา สาขาอาชีพละสิบคน แล้วก็เลือกให้ประชาชนทั้งประเทศเลือก เหลือสาขาอาชีพละ ห้าคน แยกย่อยเป็นสี่สิบสาขาอาชีพ ก็ประมาณ สองร้อยคนครับ หรือจะลดจำนวนให้เหลือสักหนึ่งร้อยห้าสิบคน ก็ลดจำนวนสาขาอาชีพลง ผมคิดว่าถ้าเลือกแบบนี้มันน่าจะ ตอบโจทย์ และเป็นตัวแทนสาขาอาชีพที่ยึดโยง กับที่มาของประชาชน แต่ถ้าหากว่าเลือกแบบนี้ยังล้มเหลวอีกไม่ตอบโจทย์การมีสวอีก ผมก็เห็นควรว่าควรจะมีสภาเดียว นั่นก็คือสภาผู้แทนราษฎรครับ